กราบขอโทษหลายๆ เด้อ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ออกมาวันนี้กะอยากมาถามเนาะ คนที่พูด เราเต้นเรามีความสุขก็ผิด อายลูกอายหลาน เออ นี่ใช่นะคะ แต่ว่าอีแก่มึงเอ้ย หน้าตาดูไม่ได้ ทำไมดูไม่ได้ล่ะคะ หน้าตาก็คือว่านั่นอยู่ ถ้าคุณไม่แก่ก็รู้ไป 10 ปีไปหน้า คุณก็จะแก่เหมือนย่านี่แหละค่ะ หน้าตาก็จะดูไม่ได้ เหมือนย่านี่แหละ ตอนนี้ยังสาวอยู่ ก็ขอให้สาวไปนะคะ อย่าเพิ่งว่าแก่ดูไม่ได้ ย่ายังบ่ทันได้ตายค่ะ ยังเป็นอยู่ ย่ายังบ่ทันได้หลอกใครได้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณคำชมนะคะ สองคำก็เลิกติดตาม สามคำก็เลิกติดตาม จะเลิกก็เลิกไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาบอก ถ้าใครรักย่าจริงๆ ในตัวย่าที่ย่าเป็นอยู่ ย่าสนุกสนานอยู่ ก็เข้าดูได้นะคะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบการเต้นการรำสนุกสนาน ก็ไปดูที่อื่น ช่องมีมากมายนะคะ มีเยอะแยะ หลายพันล้านช่องเนาะ เลือกดู ไม่ต้องจำเป็นว่าเข้ามาดู แล้วพูดนู่นพูดนี่ ไม่ต้องจำเป็นค่ะ ยังไงก็ขอกำลังใจ ขอบคุณคำชมนะคะ คนสวย เมื่อคนแก่คนนี้ก็ไม่รู้จักอะไรกับคุณ คุณจะมาจ้องรังเกียจคนแก่คนนี้ล่ะคะคุณ ถ้าเมื่อรังเกียจ เราไม่ต้องมาดูเขา ผ่านไปก็จบ เข้าไปดูที่คุณชอบ หรือช่องที่คุณชอบนะคะ ไม่ต้องจำเป็นมาดู ฝากให้คิด ช่องที่เขาดูและสวยๆ งามๆ ของกินหรูๆ มีเยอะแยะ ตามสไตล์ของย่ามันก็สิเป็นแบบซี่ล่ะค่ะ จะดูก็ดู ลูกหลานคนไหนพอใจ ให้กำลังใจ ย่าก็ดี คนใดพูดดี ย่าก็ดี บางครั้ง ปากหวานมั่งล่ะ ก้นเปรี้ยวมั่งล่ะ ก้นเปรี้ยวมันเป็นยังไง ย่าจะถามคืนค่ะทุกคน ย่ายังบ่เคยเลย บ่เคยรู้จัก ก้นเปรี้ยวมันออกมาเป็นยังไง ย่ายังไม่เคยเข้าไปดูเนาะ ก้นของคนมันเปรี้ยวมันเป็นยังไง มัน ก้นเปรี้ยวมันเป็นยังไง ย่าจะถามคืนค่ะ ย่าก็บ่เคยเนาะ บ่เคยได้ยิน ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยแหละค่ะ อยากแกะมา แกะดูอยู่ค่ะ ว่ามันสิเปรี้ยวเหมือนอันมะนาวเราอยู่เปล่า แต่ย่าบ่กล้าเอามาแกะดู ยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ คำพูดดีๆ สวยๆ งามๆ เอามาพูดกับย่า ยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ คนเราเวลาพูดอะไรไปเนาะ มันก็อย่างนี้แหละ เราจะทำดีแค่ไหน คนดูคนมองเมื่อไม่ชอบ เขาก็ไม่ชอบ ก็ย่าก็เข้าใจนะคะ ทุกคนเข้าใจ เข้าใจทุกเรื่อง แต่ไปดูช่องอื่นเถอะค่ะ เชิญค่ะ เนาะ มาเจอย่าผ่านผ่านผ่านไปค่ะ ผู้ใดรักก็มา คนใดไม่รักก็ไปนะคะ ช่องคนที่เขาทำดีๆ มีมากมาย แล้วก็อย่ามาทำ แล้วก็อย่ามาดูช่องคนแก่คนนี้นะคะ หน้าตาเหมือนผีตรงไหนคะ ดู หน้าตาก็คือยังพอใช้ได้อยู่นี่หว่า ไม่ถึงว่าเหมือนผี โอ้ อีแก่เอ้ย เหมือนผีดูไม่ได้ กลัว จะกลัวทำไม มันจะน่ากลัวตรงไหน นั่นแหละ ขอขอบคุณคำชม ถือว่าเป็นคำชมนะคะ ถ้าเธอเกลียดฉันมาก ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคำพูดสวยๆ หรูๆ เธอจะแก่บ้างก็แล้วกัน 10 ปีข้างหน้า เธอจะแก่เหมือนฉัน จะไปไม่ได้เลยนะคะ เวลาจะเดินก็ต้องได้ใช้ไม้คุณเฒ่า นั่นแหละ 10 ปีข้างหน้าไปนะคะ คนสวย อย่าเว้าใส่แต่คนอื่น เราต้องมองตัวเราเอง ยังไงก็ขอขอบคุณเด้อ แล้วก็ขอโทษหลายๆ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคู่ทุกคน ที่รักย่า